สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ป๋าต่อไร้พ่ายทุกท่านครับหนึ่งนาทีพญาต่อยี่สิบเจ็ดนี่ครับวันอังคารหกแปดรายการค่อนข้างเบาบาง นะครับวันนี้รายการเช้า นะครับเป็นเกมที่น่าสนใจครับสำหรับในรายการโคปาซูดาเมกาน่าและ นะครับโคปาลิเบอร์ตาเดเลส คู่ที่เก็บมาฝากครับตีห้าครับวันนี้ลานุสครับ นะครับจะเปิดบ้านเจอกับอะคาเดเมียพอสโตครับ เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายครับแล้วก็จะรู้ครับว่าทีมใด จะผ่านเข้ารอบต่อไปในรายการโคปาซูดาอเมริกาน่านะครับ ลานุสครับเป็นตัวแทนลีกจากอาร์เจนตินานะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับอะคาเดเมียพอสโตครับ นะครับเป็นตัวแทนลีกจากเวเน นะครับอาซูเอรานะครับ แน่นอนครับชื่อชั้นของ นะครับลีกจากทางด้านอาร์เจนตินามีดีกว่า นะครับก็คือลานุสนะครับนะครับหรือเต็มๆเขาก็คือขับแอตเลติโกลานุสนะครับ ผลงานครับในโถนี้ครับสี่ทีมก็คือลานุสนะครับมี เอฟ บี ซี เมลกาแล้วก็วัสโกดากามาแล้วก็อะคาเดเมียพอสโต นะครับเกมนี้เป็นเกมที่หกนะครับโคจรเจอกันหมด นะครับผลงานลานุสครับห้าเกมที่ผ่านมาในรายการนี้ครับชนะสามเสมอสองไร้พ่ายอยู่นะครับมี ด้วยกันอยู่ที่สิบเอ็ดแต้มนะครับทำประตูได้เจ็ดเสียสองโหฟอร์มดีครับ ส่วนลีกจากเวเนซุเอลาครับอะคาเดเมียพอสโตครับ ในโถนี้ในกลุ่มนี้ครับอยู่บ๊วยสุดนะครับโอกาสไม่ได้ไปต่อนี่มีสูงเลย ถึงจะยังไรชนะก็ไม่ได้ไปครับผลงานฮะเกมครับในรายการนี้ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามทำประตูได้หกเสียหก นะครับมีสี่แต้ม เกมวันนี้ถึงชนะก็ไม่ได้ไปต่อครับสำหรับนะครับสำหรับนะครับผู้มาเยือนนะครับ นะครับลีกจากทางด้านเวเนซุเอลานะครับอะคาเดเมียพอสโตเนี่ยนะครับป๋าเลยมองว่าเกมนี้ครับเกมแรกเล่นในอะคาเดเมียพอสโตเสมอกันมา สองสอง เกมนี้กลับมาเล่นในลานุส ทั้งสองทีมครับ ลานุสโจทย์วันนี้ครับมีดีกว่านะครับอะคาเดเมียพอสโตอยู่ที่ สองกิโลกรัมได้เฮหนึ่งข้าง โฟกัสในลีกดีกว่านะครับลานุส ได้ไปต่อในฟุตบอลโคปาซูดาอเมริกาน่าส่วนผู้มาเยือนครับอะคาเดเมียพอสโตถึงชนะก็ไม่ได้ไปครับป๋าเลยมองว่าคู่นี้ครับน่าจะเป็นเกมปล่อยจอยนะครับแล้วก็ไม่ได้เข้มข้นอะไรมากมายโอกาส นะครับจะ entertain ผู้ชมค่อนข้างสูงนะครับในโคปาซูดาอเมริกาน่าคู่นี้ตีห้าลานูสอะคาเดเมียพอสโตให้มองคู่นี้ครับสร้างสรรค์การทำประตูนะครับ ขอให้พี่น้องโชคดีครับ